สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีทำแขนเสื้อแขนรักแร้น นะคะ หรือแขนในตัวแขนรักแร้นแล้วแต่เราจะเรียกนะคะ แบบหน้าปกเลย จะทำแบบทั้งคอเหลี่ยมคอแหลมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราสร้างเสื้อพื้นฐานเสื้อตัวปล่อยนะคะ บวกหลวมเลยนะคะ เสื้อตัวปล่อยขึ้นมาก่อน แล้วก็สร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมาเลย สร้างตัวเสื้อตัวปล่อยนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปด นะคะ เสื้อตัวปล่อยบวกหลวมนะคะ บวกเสื้อตัวหลวม รอบอกก็บวกไปที่แปดเซนถึงสิบเซนเลยนะคะ ส่วนสะโพกก็จะบวกไปที่อยู่หกถึงแปดเซนนะคะ รอบรักแร้ก็บวกห้าถึงหกเซนนะ เป็น เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ สร้างแขนเสื้อพื้นฐานเพื่อนๆไปดูที่ อี พี ห้าเจ็ด นะคะ สร้างแขนเสื้อนะ สร้างขึ้นมาก่อนเลย แล้วเราก็กำหนดความยาวแขนของเราเท่าที่เราต้องการนะคะ สำหรับตัวเสื้อเราก็กำหนดความยาวของเราขึ้นมาเลยตามที่เราต้องการ ทำโครงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แขนวงแขนก็จะเป็นวงแขนที่เป็นเสื้อตัวปล่อย บวกหลวม ห้าถึงหก เซนนะคะ บวกหลวมเรียบร้อย แล้วก็สร้างแขนให้เข้ากับตัวเสื้อตัวนี้เลย แล้วเราก็นำเสื้อแพทเทิร์นเสื้อมาแปลง เราจะทำคอแบบไหน จะทำคอแหลมคอกลมคอเหลี่ยม ก็แล้วแต่เรานะคะ จะมาพาทำวิธีทำแขนเสื้อรักแร้นนะคะ อันดับแรกเลย จะตัดตรงนี้ออกไปก่อน นะคะ จะตัดตรงนี้ออกไปก่อน จะตัด ตรงชิ้น ด้านหน้าออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยต่อตรงกลางแขนนะคะ ตรงกลางแขน เดี๋ยวก็ทำให้เพื่อนดูก่อน ยังไม่ต้องตัด เดี๋ยวเช็คแขนก่อน ไหล่เสื้อที่เรา ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ปรับไหล่แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็สร้างแขนขึ้นมา แล้วเราก็มาสอบแขนเลย เราก็มาเช็คแขนของเราเลยนะคะ ตรงวงแขนของเราเนี่ย ตรงคอก็ให้เท่ากันนะคะ ตรงในส่วนของคอก็ให้เท่ากัน แขนเสื้อเราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็แต่ง วงแขนเรียบร้อยนะคะ แต่งตรงส่วนจุดนี้ให้เรียบร้อย เช็คว่าเขาโค้งมนสวยไหมนี่ค่ะ ให้เรียบร้อยเสร็จ เราก็จะมาเช็คแขนเลยนะคะ เช็คแขนของเรา เช็คก่อนทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่ก้อยพาเพื่อนๆทำทุกครั้งนะคะ การเช็คแขนนะ วางไว้แบบนี้ พลิกนะคะ เช็คเลยนี่ค่ะ นะคะ ในส่วนของชิ้นหน้าและชิ้นหลัง นี่ค่ะ นี่กลางเนาะ แล้วก็เช็คเลย แขนของเรานะคะ พอได้เสร็จปุ๊บ ตัดแยกชิ้นหลังนะ ตรงกลางแขนนะคะ ตัดแยกก่อน แขนด้านหลังก็เอาไปไว้กับตัวเสื้อด้านหลังนะ กำหนดความยาวแขนขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เราต้องการยาวเท่าไหร่เราก็กำหนดมาเลย ในส่วนของด้านหลังเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน ตัวเสื้อเราก็ปรับความยาวให้เรียบร้อยนะคะ ปรับชายแต่งชายให้เรียบร้อยในส่วนของแขนหน้าทำเหมือนเดิมนะเพื่อนดูตรงนี้ไหมตรงเส้นบ่าให้สังเกตเส้นบ่าก่อนนะคะ ให้สังเกตเส้นบ่าไว้เลยนะคะ ตรงนี้เส้นบ่านะ ตรงนี้คือ ปลายแขนของเราเราวางไว้ตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้เราดึงเขาเข้ามาตรงจุดของเส้นบ่า เราต้องการคอแบบไหนสมมติว่าเราต้องการคอกลมเราวาดคอก่อนเนาะอันนี้สมมติว่าเราต้องการเป็นคอกลมธรรมดาหรือว่าคอแหลมธรรมดาอันนี้วาดไว้ก่อนนะค่อยว่ากันเดี๋ยวก็จะพาทำแบบแขนรูด รูดตรงนี้ด้วยนะคะเอานี่เป็นแขนเบสิกขึ้นมาก่อนนะคะ วาดคอขึ้นมาก่อนจะเป็นคอกลมกว้างคอคอกลมธรรมดาหรือคอแหลมธรรมดาก็แล้วแต่อันนี้จะวาดเป็นแนวไปก่อนนะเราต้องการคอเท่าไหร่อันนี้ก็แค่จะขีดให้ดูคร่าวๆนะคะ แค่จะวาดวง คอในส่วนของคอกลมคร่าวๆนะคะอันนี้ก็ตั้งขึ้นมาเองนะคะ วาดคอกลม ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นเส้นแนวของคอก่อนนะคะคอก่อน เป็นเส้นคอ แล้วก็นำชิ้นหลังคอด้านหลังเรามาโค้งคอเลย ไหล่เราต้องปรับให้เรียบร้อยก่อนนะคะปรับไหล่ให้เรียบร้อยก่อนเลยตรงจุดของคอตรงชิ้นหลังและชิ้นหน้าเราก็วางให้พอดีกันแล้วเราก็โค้งคอเลยนะคะเราอยากได้คอกลมคอแหลมก็แล้วแต่เรานี่โค้งไปเลยค่ะอันนี้ก็แค่ทำให้ดูคร่าวๆนะทำให้ดูคร่าวๆในส่วนของคอนะคะในส่วนของคอก่อน อันนี้พูดถึงเราอยากได้เป็นคอกลมหรือถ้าเราอยากได้เป็นคอเหลี่ยมเราก็วาดไปเลยนะคะวาดไปเลยในส่วนของคอ วาดคอเหลี่ยมตรงหรืออะไรก็แล้วแต่เราวาดไปเลยนะอันนี้ก็แค่วาดไปคร่าวๆเป็นคอกลมนะเราจะวาดเหลี่ยมเราก็วาดลงไปพอเราวาดคอเสร็จปุ๊บตรงแขนในส่วนนี้เราจะขีดมาเลยเราจะวัด จากส่วนของคอกลม ชิ้นหลังจากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่เราจะแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้คอหลังเราจะแบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้สิบสองเซนแบ่งครึ่งก็คือหกเซนตรงจุดนี้ พอมาจุดของคอด้านหน้าก็เหมือนกันสิบหกเซนสิบหกเซน รอบคอสิบหกเซนเราก็แบ่งครึ่ง แปดเซนนะคะ พอเราแบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ขีด อันนี้ในส่วนของชิ้นหลังก่อนนะ แล้วก็จะกะให้ดู เห็นเส้นที่เราแบ่งครึ่งไหมคะเห็นวงแขนเราไหม เห็นวงแขนที่เราโค้งนะคะส่วนชิ้นหน้าและชิ้นหลังเหมือนกันตรงเส้นเส้นนี้ที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยหาชิ้นหน้าแล้วคอที่เราแบ่งครึ่งอันนี้ในส่วนของคอกลมนะในส่วนของกลมแล้วก็ชิ้นหน้าที่เราแบ่งครึ่งตรงจุดนี้ใช้ไม้บรรทัดนะคะเพื่อนๆขาใช้ไม้บรรทัดวางหาเส้น วางแบบนี้เห็นไหมคะให้เขาเป็นจุดตัดเห็นไหมเอ่ย เราขีดมาเลยนะคะ ขีดถึงจุดนี้ กากบาทเอาไว้แต่ใช้เส้นรักแร้ตรงนี้เป็นหลัก ตรงที่เขาโค้งเป็นหลักขีดยาวแต่เรามาจุดแค่เส้นตรงที่เราโค้งรักแร้ชิ้นหลัง ทำแบบนี้ไว้นะ ชิ้นหน้าเหมือนกัน นี่ค่ะเราก็วางเลยตรงจุดนี้ นี่ค่ะตรงคอที่เราแบ่งครึ่ง เห็นไหมคะ ขีดแต่มาบรรจบอยู่ที่แขนรักแร้ตรงนี้นี่ค่ะแต่ใช้ไม้บรรทัดยิงตรงไปตรงนี้ วาง ขนานกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ขีด ให้เป็นเกิดเส้นลักษณะนี้ อันนี้ไม่งงนะก็ไปต่อนะคะไปต่อเนาะ เราก็นำแขน อันนี้เราขีดเสร็จเรียบร้อยเราแยกออกไปก่อนนะคะขีดเสร็จแล้วเอาออกไปก่อนเราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราก็นำแขนมาวางกับตรงไหล่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรากดตรงนี้ วันนี้แขนหลังโทษทีค่ะก็หยิบผิดชิ้นขอโทษที ก็หยิบผิดชิ้น อันนี้ชิ้นหน้าตรงไหล่กลางแขนเห็นไหมคะนี่ กลางแขนเนาะ วางกดกดไว้ตรงนี้ กดตรงกลางไหล่เห็นตรงเส้นนี้ไหมคะเส้นที่เรากากบาทเอาไว้ที่เราขีดตอนแรกแล้วก็ดึงมานี่ค่ะ แล้วก็ดึงมา นี่เลย ให้ตรงกันนะส่วนที่ตรงบ่าเขาล้ำช่างเขาแต่ตรงนี้ให้ตรงนะตรงไหล่ตรงนี้สำคัญให้ตรงกันจุดไหล่ตรงนี้กับเส้นบ่าตรงนี้ตรงนี้ให้ตรงเสร็จเราก็ดึงมาจากจุดที่เรากากบาทเอาไว้นะคะ นี่ค่ะเราก็ติดเลย เราใช้สกอตเทปติดเลยนะคะนี่ค่ะ พอเราติดนะตรงแขนเราก็ต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหม เข้มๆเลยนะคะ งงไหม ชิ้นหลังทำเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้กลางหลัง แขนที่เราตัดแยกออกไปถูกต้องไหมคะแขนที่เราตัดแยกออกไปนี่ค่ะ จะมาติดเหมือนกัน ชิ้นตรงไหล่ นี่ค่ะให้ตรงนะให้ตรงกันแล้วเราก็ดึงดึงมาหาส่วนที่เราขีดตรงนี้เอาไว้นะคะเห็นไหมคะตรงนี้อย่าให้เขาเคลื่อนนะนี่ค่ะพอมาถึงตรงนี้เสร็จเราก็หยุดเลยตรงนี้เรากดให้แน่นนะ ถึงตรงนี้เสร็จเราหยุดเลยหยุดเลยนะคะหยุดเลย แล้วก็วางไว้ เรามาร์กเอาไว้เลยค่ะนี่ค่ะให้เข้มๆเลยแขนในส่วนของแขนทำเหมือนชิ้นหน้านะคะทำเหมือนกันค่ะ เราจะนำแขนมาต่อกันเห็นไหมคะ แขนที่เราตัดออกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวค่อยขออนุญาตนะคะ นี่ตัดออกไปก่อน ทุกอย่างยังเป็นทรงเดิมนะ อันนี้เขาเรียกว่าแขนรักแร้นนะคะ แขนรักแร้นรักแร้นและแต่จะเรียกหรือว่าแขนในตัวเรียกได้หมดนะคะ นี่ค่ะเราก็นำแขนมาต่อกัน ตรงส่วนของไหล่ของชิ้นนี้เราตัดออกไปนะคะไหล่ที่เรา ทำการปรับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมันเป็นเส้นโค้งเส้นหักเดี๋ยวเราค่อยแต่งกันทีหลังนะ เรานำแขนเสื้อที่เราตัดออกไปมาต่อกันเลยค่ะ ให้เส้นตรงกันนะคะ เหมือนเดิมต่อประกอบเข้าให้เหมือนเดิมนี่ค่ะ ต่อประกอบเข้าให้เหมือนเดิมก่อน อันนี้ก็แค่ตัดไว้คร่าวๆ ตรงคอ ทีนี้ตรงตัวเสื้อเราก็จะตัดออกไป ตัวเสื้อเราก็จะตัดออกไป แต่ถ้าของอันนี้เป็นเสื้อคอกลม เวลาเราตัดออกไปนะคะ เราจะเย็บเกล็ดตรงนี้ เราจะเย็บเกล็ดในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของเสื้อ แต่ถ้าเป็นเสื้อคอกว้าง เป็นเสื้อคอแหลม คอเหลี่ยม แขนติดไว้อย่างนี้ก่อน ตรงนี้เป็นคอกลม คอกลมธรรมดาที่ไม่มีการรูดแขนอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีการรูดแขนอะไรทั้งนั้น ถ้าเราอยากได้เสื้อคอแหลม หรือว่าคอเหลี่ยม เราก็วาดไปเลย นะคะ คอแหลมแบบหน้าปกนะ เดี๋ยวเอาเป็นเส้นสีแดงนะ อันนี้เป็นคอกลมธรรมดานะ วิธีทำแขนรักแร้น อันนี้เป็นคอแหลม เราวัดจากจุดเส้นคอลงมา เราให้สังเกตจุดตรงยอดอกของเรานะคะ ว่าเขาอะ ลึกเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นอกเส้นอกสูงของเรา เราจะวาดคอแหลมลงมา เราจะต้องรู้ ต้องดูด้วยว่าเราต้องการโป๊แค่ไหนนะคะ จะทำเป็นเสื้อตัวนี้ ถ้าเราอยากทำเสื้อเป็นติดกระดุมนะคะ เราต้องยื่นสาบออกมานะ ตัวนี้เป็นเสื้อสวมหัวนะ ก็ทำสวมหัวนะคะ ถ้าเราจะทำติดกระดุมเรายื่นสาบออกมานะ เราวัดเลยจากเส้นคอลงมาประมาณสิบเซน สิบเซนถึงสิบเอ็ดเซน แล้วเราก็วาดคอ ตรงนี้คอเสื้อ เขาจะป้านๆนะคะ จะป้านๆไป ตรงเส้นนี้นะคะ ตรงเส้นนี้นะ ที่แขนที่เราเป็นแขนรักแร้น นี่ค่ะ เส้นนี้นะ ที่เราขีด ใช้เส้นนี้ได้นะคะ ในส่วนของคอด้านหลัง เราก็ใช้โค้งนะคะ ใช้โค้งหากันเลย ในส่วนของคอแหลมนะคะ เราวาดไปเลย เราจะได้แหลมแบบไหนกว้างแบบไหนเราวาดไปนะคะ อันนี้ในส่วนของคอแหลมนะคะ อันนี้เราแต่งเส้นใหม่ อันนี้เส้นไม่เอานะคะ เส้นนี้ไม่เอา เวลาเราตัดเราจะตัดออกไปอย่างนี้แล้วเราก็เช็คนะคะว่าจากจุดของไหล่เส้นนี้มากี่กี่นิ้วหาเส้นไหล่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ สี่นิ้วแล้วก็วัดรวมจากตรงนี้ นะคะวัดรวมจากตรงนี้หาเส้นตรงนี้เลย เจ็ดนิ้วรวมกันทั้งหมดได้เจ็ดนิ้ว แต่ตรงเนื้อผ้าตรงนี้มันเกินไปเจ็ดนิ้วเราจะต้องดึงยางยืดให้ได้อยู่ที่เจ็ดนิ้วหรือไม่ก็หกนิ้วจากจุดนี้จะเป็นเนื้อผ้าที่เขาถางออกไปก็ประมาณเก้านิ้วถึงสิบนิ้ว เราจะทำเราจะทำให้กระชับแขนเราจะต้องดึงดึงเป็นยาง ตัดยางอยู่ที่ หกนิ้วเพื่อที่จะดึงกระชับตรงนี้ให้เป็นเสื้อแขนตรงเกาะตรงไหล่ตรงนี้ค่ะที่เขาเกาะไหล่นะเป็นเสื้อแขนรักแร้น ต่อมาในส่วนของคอเหลี่ยม อันนี้เป็นคอแหลมนะคะจุดนี้ที่เราวาดไปอันนี้คอแหลมเสร็จแล้วนะ เส้นนี้คอแหลมนะคะเส้นนี้เป็นคอแหลม แล้วก็ขีดหาเส้นตรงนี้เลยโค้งหาเส้นคอ แล้วเราก็วัดจากจุดนี้จุดนี้ผ่านจุดนี้มาว่ากี่นิ้วจากจุดนี้มาแล้วมาบวกจากเว้นวรรคตรงนี้ไว้นะคะ วัดจากตรงนี้เว้นวรรคมาถึงตรงนี้วัดรวมได้เท่าไหร่นั่นคือเส้นยางยืดที่เราจะตัด นะคะแต่เราไปวางผ้าเราจะใช้เนื้อผ้าเต็มคือตรงนี้ ส่วนบริเวณนี้เราใช้เต็มเลยตรงจุดนี้เลย เราก็จะได้ย่นแขน เกาะตรงหัวไหล่เราตรงนี้ อันนี้อยู่ที่เก้า สิบ สิบนิ้วสิบนิ้วแต่เราวัดตรงนี้ได้อยู่ที่เจ็ดนิ้วเราจะตัดยางยืดอยู่ที่หกนิ้วจะได้ย่นตรงนี้เข้าไปที่กระชับเกาะหัวแขนของเราไม่ให้เขาหล่นนะคะตรงนี้เป็นแค่คอแหลมนะต่อไปจะเป็นส่วนของคอเหลี่ยมนะคะ แขนก็ทำวางเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็จะวาดคอเหลี่ยมให้เพื่อนๆดู ไม่รู้งงกันหรือเปล่า ทำเหมือนกันค่ะทำสไตล์เหมือนกันเลย เดี๋ยวก็จะหาคอเหลี่ยม แต่ส่วนที่เราขีดตัดยังใช้เส้นนี้อยู่นะคะเราจะทำเป็นคอเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คอเหลี่ยมสมมติว่าอันนี้คอแหลมอันนี้คอเหลี่ยมนะเราก็วัดลงเลยแล้วก็สังเกตคอสูงของเราอกสูงของเราว่ากี่มากน้อย หาเส้นต่างก่อน อันนี้เป็นคอเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังเหมือนกัน ให้สังเกตเส้นบ่าเป็นคอเหลี่ยม วัดหาเส้นที่เราขีดตัดเส้นดินสอนี้นะคะ แล้วก็ขีดหาเส้นคอเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็วัดจากจุดนี้มากี่เซนกี่นิ้ว ตรงเส้นไหล่เราก็คือเช็คจากจุดนี้มาเลยว่ากี่เซนกี่นิ้วนี่ค่ะที่เขาเว้นวรรคไป จากจุดนี้มาเจ็ดนิ้วแต่ว่าช่วงเนื้อผ้าของตรงนี้เขาจะเยอะกว่าอยู่แล้ว เก้านิ้วเราจะต้องใส่ยางยืดหรือไม่เราก็รูดเข้าไปแล้วก็กุนให้กระชับให้ได้เท่ากับส่วนที่ไหล่ของเรากว้างออกไปนะคะหรือไม่ก็ตัดยางยืดเล็กกว่าหน่อยเราจะได้กระชับแขนตรงนี้เราจะได้แขนรักแร้ที่เป็นคอเหลี่ยมคอเหลี่ยม ตรงนี้เราจะดึงยางยืดเข้าไปให้ที่เขาเกาะแขน ตรงส่วนของคออันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังคือคอเหลี่ยมตรงจุดนี้ พอเราวาดคอเสร็จไม่ว่าจะเป็นคอกลมคอแหลมหรือว่าคอเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เราจะตัดส่วนนี้ออกไป นี่ค่ะเราจะตัดส่วนนี้ออกไป อันนี้ก็วาดสองคอเลยนะทั้งสามคอเลยคอกลมแล้วก็คอแหลมถ้าคอกลมแบบไม่ต้องรูดก็ใช้ยิงยาวมาถึงเส้นนี้เลย ยิงยาวมาถึงเส้นนี้เลยในส่วนของชิ้นหลังนี่ก็เหมือนกันยิงยาวเลยแต่ถ้าเราจะใช้คอแหลมเราก็ใช้เส้นนี้นี่ค่ะ แล้วก็ดึงยางยืดอย่างที่ก้อยบอกนะคะ นี่ตัดออกไปเลยในส่วนของคอแหลมนะ อันนี้ตัดคอเหลี่ยมนะนี่ค่ะตัดออกไปเลยตามเส้นมุม แขนเราก็ตัดตามวงแขนที่เราสร้างตั้งแต่แรกค่ะโครงเสื้อยังเป็นของของเสื้ออยู่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นรอยของวงแขนของเราที่จะสร้างแต่ตอนแรกเนี่ย ยังเป็นโครงแขนเสื้ออยู่นะคะ ในส่วนของแขน อันนี้เป็นแขนเหลี่ยมคอเหลี่ยมนะ ตัดออกไปเลย แขนเขาก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ค่ะ แขนของเขาอันนี้คอเหลี่ยมนะ ตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ แขนตรงปลายแขนเราต้องการรูดเยอะเราก็ตัดแยกออกไปนี่ค่ะตัดแยกปลายแขน แขนเขารูดปลายแขนเยอะๆใช่ไหม ตรงส่วนด้านหัวแขนเราต้องรูดอยู่แล้วต้องใส่ยางยืดกระชับอยู่นิดนึงแต่ถ้าเราต้องการผ้าเนื้อเนื้อผ้าที่ว่าจากจะให้รูดเยอะเราก็ตัดแยกออกไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เสริมกระดาษ แต่เราจะต้องจำส่วนของด้านบนที่ตรงนี้ที่เราจะไปดึงยางยืดตรงนี้นะนี่ค่ะ เราเช็คเลยตรงนี้เลยนะคะเราเช็คตรงนี้เลย เราจะดึงยางยืดกี่เซนกี่นิ้วเราวัดตรงนี้เลยนะคะจากจุดนี้มาว่าผ่านมากี่เซนกี่นิ้ว จากด้านหลังผ่านมาผ่านไหลมาถึงด้านหน้าว่ากี่นิ้วตัวนี้เจ็ดนิ้ว เราจะต้องตัดยางยืดอยู่ที่หกนิ้วนะคะให้เขาสั้นกว่าตัวจริงแต่ในส่วนของแขนนะเราต้องการให้เขารูดตรงหัวแขนเยอะๆเราก็เสริมกระดาษออก เสริมเสริมกระดาษเข้าออกไปเพื่อที่จะให้ความกว้างของเนื้อผ้าเราเยอะขึ้นนะคะ เราเยอะขึ้น ตรงนี้มันทำไม่ยากหรอกแต่เพื่อนๆอาจจะงงแขนรักแร้นน่ะรักแร้น นี่ค่ะเราก็เสริมกระดาษเลยนี่ค่ะ เราต้องการให้เนื้อผ้าเยอะเราก็เสริมกระดาษเข้าออกมา เสริมเท่าที่เราต้องการนะคะพอดีสวย เสริมไปสักประมาณสิบห้าเซนแยกรูดออกไปสิบห้าเซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้สิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะ เราแยกออกไปเลย เราก็จะรูด จะได้มีเนื้อผ้าที่จะใส่ยางยืด กระชับคอ แล้วก็ปลายแขนของเรานะคะ ในส่วนของแขนนะคะเก็บใต้ท้องแขนขึ้นมาหน่อยสักประมาณครึ่งหนึ่งเซนนะคะตรงใต้ท้องแขนเราเก็บขึ้นมา แล้วก็แต่งโค้งเส้นใหม่นะคะแขนในส่วนของแขนนะคะ แต่งโค้งให้เขานิดหน่อย ขีดเส้นให้สวยงาม อันนี้ในส่วนของปลายแขนที่เราแยกเรียบร้อยนะคะ วิธีทำแขนรักแลน เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูอีกทีนึง แขนนี่เราก็ตัดสองชิ้นนะคะตัดสองชิ้นแขนหน้าแขนด้านซ้ายและด้านขวา ตรงนี้ด้านหน้าเราก็จดเอาไว้ตรงนี้เรามาร์กเอาไว้เลยนะคะในส่วนที่เราจะไปเข้ากับตัวเสื้อนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เราไปเข้าแบบนี้ตรงที่เขาเป็นเหลี่ยม เราสามารถเกาได้นะคะ เวลาเราไปเข้ามันจะทำยากเสริมกระดาษแล้วแต่งหน่อยนะคะ ตรงนี้เราแต่งได้นะคะ แขนหน้าและแขนหลังนี่ค่ะ เราจะไม่เอาเส้นเหลี่ยม นะคะ แล้วก็โค้งเข้าหน่อยหนึ่งนี่ค่ะโค้งแบบนี้นะ เราจะไม่ให้เขาหัก ตรงนี้เราแต่งได้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างชิ้นหน้าและหลังนะคะเราแต่งใหม่เลย เวลาเราไปเข้าแขนเราจะได้ให้เขาโค้งเห็นไหมคะนี่เขาจะไม่หักแล้ว ชิ้นหน้าเหมือนกันนี่ค่ะ เราต้องแต่งนะคะนี่ให้เขาโค้งแบบลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของแขน อันนี้ชิ้นหน้า หลัง ชิ้นหน้า แล้วก็จะวางให้ดู ตรงแขนนี่ค่ะ อ่ะ เปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ไม่งง นี่ค่ะ ตัวเสื้อตรงนี้ นี่เขาเกยกัน ในส่วนของแขนนี่ค่ะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง เขาจะเกยกันแบบนี้ แล้วก็สอบเลยนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ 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 เห็นไหม แล้วก็ไปตัดแขน แล้วก็เข้าแขนปกติ ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ตะเข็บตรงหัวแขน เราจะต้องเผื่อตะเข็บไว้เยอะหน่อยในส่วนของเนื้อผ้าตรงนี้เพื่อที่เราจะเย็บพับสอดยางยืดนะคะ อย่าลืมนะว่ายางยืดเราจะตัดจำนวนเท่าไหร่ตรงปลายแขน แล้วก็ตัดจำนวนเท่ากับปลายแขนที่เราต้องการเพื่อที่จะให้เขาย่นเข้าไป ในส่วนของปลายแขน ในส่วนของด้านบนนะคะ ในส่วนของด้านบนเราก็ใช้ส่วนของไหล่เป็นเกณฑ์เลยว่าเราต้องการดึงยางยืดไปเท่าไหร่ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยตัดตรงกลางแขนออกไปเลยแล้วกัน มันจะได้กะยางยืดถูก เพื่อที่จะได้ดึงกระตุกหัวแขนให้เข้ากระชับ ตรงจุดนี้นี่ค่ะ วัดผ่านมาเลยค่ะ จากจุดนี้จุดแหลมเนี่ย ที่เราจะตัดยางยืด เอาไหล่ชนกันก่อนแล้วเราก็มาขีดเกณฑ์เลย ขีดเลย เราจะได้รู้ว่าเราตัดยางยืดเท่าไหร่ ยางยืดตรงนี้ อันนี้แปด อันนี้แปดนิ้ว แต่ตัวแขนน่ะ มันจะเกินแปดนิ้วอยู่แล้วเพราะเราเผื่อรูดเมื่อกี้นี่ค่ะ สิบสาม สิบสามนิ้ว แต่ยางยืดที่เราจะตัดน่ะวัดความกว้างของไหล่ตรงนี้แปดนิ้ว แต่ถ้าเราตัดแปดนิ้วเราก็กลัวไหล่จะหล่นถูกต้องไหมคะ มันจะพอดีไปมันจะหล่น แต่ในส่วนที่ยางยืดเราจะต้องตัดให้เล็กกว่าแปดนิ้ว ก็คือตัดเจ็ดนิ้วก็ได้หรือหกนิ้วก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาดึงใส่ตรงนี้ เพื่อที่ให้เขาเกาะแขนเรา จะได้ไม่หล่น จะได้เหมือนหน้าปกตรงเสื้อสีเหลืองเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำเสื้อแขนรักแร้นะคะ ลองทำดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเกาะเป็นยางยืด เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขา ลองทำดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอแหลมหรือคออะไรก็แล้วแต่ทำอย่างนี้เลย หรือว่าจะเป็นคอกลมแบบกุ้นคอเราก็ขีดเส้นขึ้นมาแบบอย่างที่ก้อยพาขีดเส้นนี้ การแบ่งการหาคำนวณแบบนี้ ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อน ลองทำดูค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ